นี่เพิ่นมาว่านเขากำอยู่ขอบลงช้า แล้วว่านแล้ว แล้วใส่ไถหน่อยแล้วว่ามันสิบ่ได้ใส่ว่ามันสิบ่ได้เห็นไถหน่อย ไถรุ่นบุกเบิก ยกขึ้นสูงๆนะ นี่เด้อจ้าไถ <laughs> แล้วไถเบิ่งแล้วไถแล้วว่านน่ะเด้อจ้าว่านแล้วว่านเขาแล้ว ว่านเขาแล้วไถ หมองช้าคุดไหมจ้า ได้เสย บัดเทียมันเกิดบัดเทียมันเป็นแล้วจังสิ ถ่ายให้เบิ่งอีก ใส่กำลังดูด่วน เฮ็ดเอง ของมักอ้ายนี่เน้นเฮ็ดเองนะจ้าเน้นเฮ็ดเอง ใส่มือ อุปกรณ์เราก็ไถน้อยมักจกเสียม รถอีแตก รถไถเดินตาม อุปกรณ์เราในการเฮ็ดไร่เรา สาขุดใหม่ น้ำเครื่องสาละจ้า สมกับเราอยากได้อีหลีอยู่สากระไดกะสากลางทงวันนั้นไหนลงไปเบิ่งเดี๋ยวเมื่อใดสิลงไปเบิ่งจ้าลงไปถ่ายให้เบิ่ง วันนี้ฝนตกฝนตกลิ้น ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ เฮ็ดอันนี้แล้วเจ้าก่อนยังสิไปอันปลูกต้นไม้ต่อต้นไม้บ่นั่นเลยแล้วยังอยู่ประมาณ2 แถว มองได้อีกบ่นี่ โอ้เอาพระเขียวมองหันต่อ ระวังเด้อ ระวังเด้อ ฝนตกใหม่เลยจ้าระวานแล้ว ระวาน วานเข่าก้อนเข่ากำ เอาทุกหมองแล้ววะ ฝ่าวานไว้ ทายอยู่ผีเราประกล้าลงไปดินมันอันนั้น ฝนตกแห้งอยู่ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ บ้าน นอกเข้าบรรยากาศดีคัก เย็นสบาย จ้ะฝนตกฝนครึ้มฝนตกลิ้น อย่าบอกได้ว่าอ้อมสา ตามใจฉันอีกแล้ววันนี้ ถามแล้วว่าอ้อมสาบอแล้วว่าแล้วแต่มันสิเป็น เอาถ่ายน้อยทำงานแล้ว ระวังเด้อระวังเด้อ โอ้ยอยากเห็นตอนมันเกิดด้วยเนาะมันสิเป็นจังใด มันสิเป็นอึ้งอยู่อ่ะ พื้นที่เราใช้ประโยชน์มากที่สุดเราบ่ปล่อยให้พื้นที่ว่าง เดี๋ยวขอบสาขอบหยังเดี๋ยวเราสิเอาอัน หญ้าแฝกมาใส่ หญ้าแฝกแล้วก็ขยายไว้แล้วจ้า อันนี้สาใหม่ สาคือก็ขุด อันใดได้พอปี มันนั่นได้ปลูกอีหยังใส่ รถไถหน่อย ตะกี้แต่น้อยเพิ่นก็เฮ็ดสวนตอนเรียนอยู่เพิ่นก็เฮ็ดสวนนี่แม่เพิ่นก็เอารถไถนี่ละจ้าขุอัน เฮ็ดสวนเพิ่นบุกเบิดสวน ไปเฮ็ดอยู่ป่าทำเลอยู่อันชลประทานเขาเจ้าให้เฮ็ดให้ทำมาหากินได้แต่ว่าตอนนี้เซาไปเฮ็ดแล้วมาเฮ็ดอยู่หน้าเจ้าของ เพราะว่าหน้าเจ้าของอายมาบุกเบิดตีแตกเบิดแล้ว มาเฮ็ดพัฒนาในไร่ในนาเจ้าของ เพิ่นก็ให้เฮ็ดอยู่แต่ว่าก็เฮาก็เซาเฮ็ดให้ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดผู้ใดเพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นบ่มีที่ก็ให้เพิ่นเฮ็ด เฮาที่เฮาจัดสรรอ้ายจัดสรร ถือว่าลงโตแล้วนะจ๊ะ เราถือว่าเราจัดสรรถือว่าลงโตแล้ว ไทยหน่อยได้การคัก ไปเสย นี่จ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะ อันนี้เขาว่านไว้แต่ก่อนนั่นฝนตกเมื่อคืนน้ำท่วมเสย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ ไปน้ำเพิ่นไถแล้วนี่ล่ะ ดินบ่เหนียวว่ามันดินสิเหนียว สิเอาอ้อม สงใจแล้วสิเอาอ้อมใจอีหลีนั่นล่ะเขา อันนี้แล้วสิเอาอ้อมใจอีหลีนั่นล่ะเบิ่งเนี่ย สิอ้อมบอกว่าแต่ว่าทางนั้นมันมินเด้ ทางนั้นมันมินโพด เบิ่งทางนั้นเนี่ยจ้ามินกระดอกสิไปไถได้ อันนี้ได้อยู่นี่ ทางนี้มันกว้างอยู่ แต่ว่าทางผุดโอ้ย บ่ได้ดอก ย่างได้อยู่บ่มีการโค้ง แล้วใจโค้งให้เบิ่งป้อม อย่าดูถูกไทยหน่อยแล้วเด้อจ้ะ เฮ็ดซุแนวได้แล้ว ถ่ายให้เบิ่งวิถี ชาวไร่ชาวสวนชาวนาเฮา เกษตรกร พอเพียง เน้นเฮ็ดเอง เป็นหยังคือเฮ็ดเองแล้วว่ามันจังบ่ขี้คร้านถ้าจ้างหลายมันขี้คร้าน มันต้องมีความอดทนความพยายาม ถ้ามีแต่จ้าง AI จ้างมันขี้คร้านตัวจากคน มันขี้คร้านเฮาก็เฮ็ดได้คือกันแล้วว่าก็แม่นอยู่เราสอนดีคัก อดทนนี่คือสุดยอดสุดยอดของความอดทน มื้อนี้เสียสมแล้วมื้อนี้ เสียสมออกเสียสมออก จะเหมือนสิใส่เสียกันยาวตัวสีเท่าๆนะเสียกันยาวคู่กายฝนตกห้ามอันนั้นไว้ใส่ปลูกต้นไม้หมดแล้ววะ แม่นฝนตกห้ามใจบ่คืนนี่ เสียต้นนั้นจะเปียกบ่ เสียคู่กายแล้วเปียก เอาใส่อีสมมื้อนี้ ไอ้สิมาอีกอยู่บ่นี่ บ่ ว่าหนูสิย่างไปบ่แม่นหยังดอก ว่ามันสิมาอีก เบิ่งใกล้ๆ ถ่ายให้เบิ่งเบิดจนจบเลย บ้านเหรอบ่ ระวังเนี้ยจ้ะ เออใช่อีกเนี่ย เขากำจ้าเขากำ
ตัวมันเกิดเดียว
เดี๋ยวจังขึ้นไปถ่ายหมองนี่ก่อน ดินมันลมอยู่อ่ะ ดินมันลมอยู่นี่ เดี๋ยวไปถ่ายมุมสูง ฮะ เดี๋ยวหนูขึ้นไปเทิงก่อน ขึ้นไปเทิงก่อนจ้ะถ่ายมุมสูงให้เบิ่ง โอ้ยโอ้ย นี่มุมสูง เฮ็ดมา ตลอดตลอดมาผีเว้ย น้องสาเพิ่นนี่บ่เป็นเหลี่ยมดอก น้องสาตามใจฉัน น้องสาก็บ่เป็นสวดทรงคือเขาเด้ หน้าเพิ่นมากวนไห้นะทอนเพิ่นมากวนไห้ก็ได้ใจคัก แล้วถามเลยว่าเอาแบบใด ก็บ้างเนี่ยล่ะ แล้วถามว่าแบบใดเก็บน้ำหรือแบบสวยไอ้ว่าเก็บน้ำแล้วก็จัดให้ ใส่บริการเราได้เด้อจ้าเฮ็ดดี ราคาก็เป็นกันเอง ฝนรินแล้ว ฝนลงเม็ดแฮงแล้ว เอาจ้า นี่เพิ่นไถให้ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง ที่เพิ่นไถอัน คือเพิ่นหว่านน่ะมันเกิดแล้ว ฝนตกแล้วจ้า สิได้ปิดไว้ นี่จ้า เกิดแล้วนี่ น้อยๆ อรอดอรอดเด้อ บ่แม่นใหญ่ๆ เด้อ อันใหญ่ๆ นั่นข้าวเจ้า อันนี้นี่ อรอดนี่เกิดแล้ว นี่ให้ลาวเฮ็ดไปก่อนจ้า แค่นี้ล่ะ ฝนตกแล้ว ฝนตก ฝนตกก็เห็นฝนตกแฮงแล้ว ฝนตกมาแล้วจ้า ฝุ่นขาวๆ มาเบิดละฝุ่น อันนี้ต้นไม้ เดี๋ยวสิถ่ายว่างๆ สิถ่ายให้เบิ่งนะจ้า บรรยากาศฝนตก ฝนตกแล้ว แค่นี้ละจ้า